ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ กฎสามประการ คือกฎแห่งราชา กฎแห่งการวางตัวอยู่ต่ำ และกฎแห่งการไม่แย่งชิง บัดนี้ขอให้เราเข้าสู่คัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบหก ซึ่งมีข้อความเตือนสติอยู่สามประการ อรรถาธิบายกฎแห่งชีวิตในจักรวาลสามข้อที่แฝงเร้นอยู่ในบทนี้ ได้แก่ กฎแห่งราชา กฎแห่งการวางตัวอยู่ต่ำ และกฎแห่งการไม่แย่งชิง ประการที่หนึ่ง กฎแห่งราชามาจากเหตุที่ท้องทะเลเป็นที่บรรจบของลำน้ำนับร้อยร้อย เพราะทะเลอยู่ปลายน้ำจึงเป็นเจ้าแห่งสายน้ำนับพันหมื่นมาบรรจบ ในธรรมชาติที่มีรูป ลำน้ำสายน้อยไหลสู่แม่น้ำสายใหญ่ และไหลลงสู่ทะเล เบื้องหลังมีกฎที่ไร้รูปแฝงเร้นอยู่ ได้แก่ผู้ที่ยินดีวางตัวอยู่ต่ำ ไม่สลัดทิ้งลำน้ำสายเล็ก ไม่ปฏิเสธที่ที่สกปรก สุดท้ายจึงเป็นที่บรรจบของลำน้ำนับร้อยสาย นามของเขาคือแม่น้ำและมหาสมุทร คุณสมบัติของเขาทำให้เขาบรรลุตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำทุกคนล้วนเป็นเจ้าแห่งชีวิตได้ คำว่าเจ้าในที่นี้ คือการมีสิทธิ์ขาดในการควบคุมชีวิต ฟ้าดินที่มีรูปหล่อเลี้ยงมนุษย์ ฟ้าดินที่มีรูปถือกำเนิดจากเต๋าที่ไร้รูป หากคนเราขัดเกลาคุณสมบัติของเต๋าที่สันทัดวางตัวอยู่ต่ำจนเป็นอัตลักษณ์แห่งชีวิตสัญจรของตนได้ เขาย่อมกลายเป็นเจ้าแห่งชีวิตตนที่ไร้มงกุฎ ประการที่สอง กฎแห่งการวางตัวอยู่ต่ำ มาจาก หากอริยบุคคลจะอยู่เหนือผู้คน พึงใช้คำพูดที่อ่อนน้อม จะอยู่หน้าผู้คน พึงต้องวางลาภยศอยู่หลังดังนั้นอริยบุคคลจึงอยู่เหนือ แต่ประชาไม่รู้สึกเป็นภาระ แม้อยู่หน้าแต่ไม่รู้สึกเป็นภัย ไม่ว่าคนเราจะมีตำแหน่งสูงเพียงใด หากพูดจาวางอำนาจใหญ่โต ย่อมก่อให้เกิดการต่อต้าน คำพูดที่อ่อนน้อม ท่าทีที่อ่อนโยน คือการฝึกฝนระดับสูงสุด สิ่งที่แฝงเร้นอยู่เบื้องหลังคือ จิตเคารพยำเกรง ความเห็นอกเห็นใจ และจิตแห่งการให้อภัยที่สว่างไสว การเคารพยำเกรงคือการสวามิภักดิ์ต่อกฎ ความเห็นอกเห็นใจคือการเข้าใจต่อหมู่มวลชีวิต การให้อภัยคือการยินยอมต่อปัจจุบันขณะ เมื่อทั้งสามประสานกันเป็นหนึ่ง จึงเป็นความเรียบง่าย เมื่อมีความเรียบง่ายจึงมีเต๋า ความสมดุลคือรูปแบบการเคลื่อนที่ของเต๋า เบื้องหลังการได้รับทั้งหลายในโลกมนุษย์ ย่อมมีการปล่อยวาง ดังนั้นหากอยากยืนอยู่ข้างหน้า ต้องวางผลประโยชน์ของตนไว้ข้างหลัง มอบผลประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น หากอยากเป็นผู้นำ ต้องวางผลงานของตนลง เชิดชูผู้อื่น เปรียบเสมือนร่มคันหนึ่งที่หากไม่ยอมบังฝนกันลมให้ผู้อื่น แล้วใครจะยกมันไว้เหนือศีรษะเล่า ดังนั้นผู้มีเต๋าให้ความสำคัญกับผู้อื่นมากกว่าตนเอง เมื่อเขาอยู่ข้างบน ทุกคนกลับไม่รู้สึกมีแรงกดดัน ผู้มีเต๋ายอมลำบากเพื่อให้ผู้อื่นสบาย เมื่อเขาอยู่หน้า ทุกคนกลับไม่ถูกรบกวนให้รำคาญใจ อริยบุคคลมีคุณธรรมล้ำลึกเช่นนี้ แม้เขาไม่เรียกร้องเพื่อตนเอง แต่ผู้คนเคารพรักและสนับสนุนเขาด้วยใจ นี่คืออานุภาพของการสอดคล้องกับเต๋า ประการที่สาม กฎแห่งการไม่แย่งชิง มาจากคนทั่วโลกจึงยินดีให้การสนับสนุน ด้วยเหตุที่เขาไม่แย่งยื้อ จึงไม่มีใครแย่งชิงกับเขาได้ ความประพฤติของคนเรากำหนดภารกิจแห่งชีวิต และภาระหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับ การทำได้จริงของคนเรากำหนดการเก็บเกี่ยวและชะตาของเขาชั่วชีวิต อริยบุคคลได้รับความเคารพจากทุกคนด้วยการใช้คุณสมบัติที่อ่อนน้อมและไม่แย่งชิงของตน เขาไม่มีจิตที่ต้องการเป็นเจ้าเหนือผู้คน แต่ประชากลับยินดีให้การสนับสนุน เขาไม่เคยแย่งชิง แต่ทั่วหล้าล้วนได้รับคุณประโยชน์จากเขา และยินดียกย่องเขาเป็นเจ้า เช่นนี้ใครจะยังแย่งชิงกับเขาได้อีกเล่า จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่